โอเคก็จะมาแจกผลนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้มีผลโหดหรอก ก็ตามนี้เลยนะ ผลไม่ได้โหดเลยนะครับผมไม่มีผลมังกร ไม่มีผลเยติเนี่ยผมมีผลแบบที่ผมไม่ได้ใช้อ่ะเออ นี่ครับที่ผมไม่ได้ใช้ก็ว่า มีผลถาวรอยู่แล้วไง นี่ครับ แล้วก็ถ้าผมกินผลไปแล้วใช่ไหม ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นผลถาวรอยู่ดีอะคือแบบกินเล่นเฉยๆอะ นี่ครับ โอเค ก็บอกไว้ก่อนนะ ก็ใครที่ติดตามผมใน YouTube หรือว่าใน TikTok เนี่ย หรือว่าติดตามทั้งสองช่องทางเนี่ยผม ก็ร่วมกิจกรรมได้นะ ไม่รู้ว่าเรียกกิจกรรมได้ไหมเนี่ยครับ โอเค ก็ถ้าใครเจอผมนะครับ ในเซิร์ฟนี่ครับ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ ซี เนี่ยครับ พิมพ์ว่า เอฟ ซี นะ ถ้าเจอผมนะ พิมพ์ว่า เอฟ ซี นะครับ แล้วก็บอกชื่อช่องที่ติดตามนะครับ ใครมี Discord ก็จะดีมากเลยนะครับ ผมจะสุ่มผลแจกนะครับ ที่เช่นแบบว่าที่เขาทำกันเนาะก็คือกงล้อสุ่มผลนะครับ คือแบบผมจะเอาผลที่ผมมีอะไปไว้ในกงล้อของผมนะครับ แล้วก็สุ่มคือหมุนสุ่มนั่นเองเนาะว่า ใครจะได้ผลอะไรเนาะ ก็แล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมเลยนะครับผม ก็ อืม ไม่มีอะไรมากนะ ก็คลิปสั้นๆนะครับผม ถ้าใครเจอผมพิมพ์ เอฟ ซี นะครับ ผมแจกผลเลยนะ ถึงผมถึงผลผมจะไม่ได้โหดนะครับ แต่ผมรู้ว่าทุกคนต้องการแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลเสือ ผลพิษนะครับ ผลประตูนี่ครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ทำตามที่ผมบอกนะ ใครเจอผมในเซิร์ฟนะครับผม นี่ครับสำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตาม ไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับหมายถึงแบบว่าไม่ได้เป็นเพื่อนในเกมเนี่ย ถ้าใครรู้ชื่อตัวละครผมนะ ก็ search ไปใน Roblox นะ แล้วก็กดติดตามก็ได้นะ เออ กด follow ตัวละครนะครับ ถ้าผมเล่นอยู่ก็จอยมาได้